สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วนะครับของการกักตัววันที่ 3 แล้ว เป็นมื้อที่ต้องแหย่จมูกเองนะครับ เขาต้องแหย่จมูกเอง เขาจะมีให้แหย่อยู่ 4 มื้อนะครับ มีวันที่ 23 27 แล้วก็ วันที่ 2 มีนา แล้วก็วันที่ 12 คือมื้อสุดท้ายของการกักตัวนะครับ เขาสิมีใบตารางบันทึกมาให้ แต่ว่าผมบ่ได้ ผมถามในไลน์กลุ่มอยู่ว่าคือบ่ได้คือหมู่นะครับ แต่ว่าก็สิแหย่เองแหละเนาะ สูตรใดเนาะแหย่เองเนาะ บ่กล้าแหย่ลึกแหล้วมันเจ็บเนาะ ครับ ไม่ต้องแหย่จมูกเองนะครับ แกะเนี่ยกล้อง แกะยากแท้ เขาโทรมา อันนี้แล้วนะครับ โทรมาถามเอา ผลตรวจละ ฟ้าวตรวจให้เขาซะก่อน เอาเด้อ ลงไปแช่ไว้ในน้ำครับ มันจะมีน้ำอยู่หน่อยๆ เนี่ย แต่จะให้ดีก็ประมาณ 15 นาที นะครับ อันนี้ก็เป็นใบคู่มือของอย่างต่างๆ เขา มีแต่ภาษาอังกฤษ อ่านบ่ออกดอก แล้วก็ผมสิมีเรื่องสิบอกนะครับเขาสิมีโรงแรมเขาสิมี สั่งของนะครับนี่เมื่อวานนี่ประมาณช่วงหัวค่ำ ประมาณ6 โมงนี่แหละเขามากดกริ่งประตูนะครับ สิมี ขนมนะ บัดเผื่อคนอยากแต่ว่าซื้อมาดีที่สุดแหละมันแพงครับ มีขนมอันนี้กาแฟนะครับกาแฟแล้วก็น้ำโค้กแล้วก็มาม่าเป็นมาม่ากล่องนะครับมาม่าคัพ มาม่าจะเป็นกล่องละ35เหรียญ taiwan นะครับเป็นเงินของ taiwan 35 NT นะครับ แล้วก็โค้กนี่โค้กจะเป็นขวดละ35 บาทคือกันนะครับ35 บาทว่าแต่30 NT นะครับ30ของ taiwan 30 บาท taiwan แล้วก็ถ้าเขาซื้อ4ขวด4ขวด100นะครับ4ขวด100 NT นะครับ <coughs> กาแฟก็จะเป็นป๋องละ30 บาทก็เป็นป๋องใหญ่อยู่ครับผมเห็นเขาถ่ายลงกลุ่มนะครับ ป๋องใหญ่ป๋องละ30ก็4ป๋องก็100คือกันนะครับ4ป๋อง100คือกันน้ำโค้กอะ4ขวด100คือกันนะครับ ขนมกับเกาะขนม นี่ผมสั่งมา4กล่องครับผมกินไปแล้วกล่องนึงเมื่อวานนี้นะครับก็4กล่อง100คือกันนะครับ4กล่อง100คือกัน แล้วก็อันนี้ผมสิให้เบิ่งน้ำโค้ก น้ำโค้กอะขวดใหญ่อยู่ ถือว่าขวดใหญ่เลยล่ะ ก็คือว่าโอเคอยู่กับราคา100นะครับ4ขวด นี่600มิลลิลิตรนะครับ600มิลลิลิตรก็บ่ได้น้อยนะครับก็ใหญ่เติบอยู่ นะครับ แล้วก็กับข้าวเช้ามาส่งแล้วนะครับเป็นเบอร์เกอร์กับนมคือเก่านะครับผม เกอร์กับนมคือเก่าน้ำผลไม้เป็นน้ำผลไม้นะครับ ผลไม้รวม แล้วก็เบอร์เกอร์ นะครับ มื้อวานนี้แซนด์วิชมื้อนี้เบอร์เกอร์นะครับมาสไตล์เก่าหลายยามมื้อเช้านะครับอาหารเช้า มา รอผลตรวจเอาละ โดนแล้วล่ะติ เอาเทลงนี่เลยนะครับ เทลงเลย ชื่นใจครับได้กินน้ำโค้กเย็น เรียบร้อยครับผมปลอดโรคเด้อปลอดภัยเด้อนี่ แต่ละเห็นบ่ขึ้น1ขีดนะครับ1ขีดเดียวเนาะ เดี๋ยวผมก็สิถ่าย <coughs> รูปส่งเขาก่อนเดี๋ยวเวลาลุยเลยครับ หลังจากตรวจโควิดตรวจยังเรียบร้อยแล้วนะครับ กินไปเลย กับข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้ากับเบอร์เกอร์กับนมคือเก่า นมเปรี้ยวไอ้นมผลไม้ มันบ่คือน้ำผลไม้บ้านเรานะน้ำผลไม้บ้านเรานี่ครับ มันสิเป็นออกรสชาติผลไม้แบบเปรี้ยวๆนำผสมเข้ามานำหั้นนะแต่ว่าของเขามันไปทางน้ำผลไม้ไปเลยคือน้ำผลไม้อีหลีแหละ เบอร์เกอร์ร้านเดิมนะครับ ร้านเดิม ยามมื้อเช้าก็ร้านเดิมยามเที่ยงก็ร้านเดิมยามแลงก็ร้านเดิมโอ้ มีใส่ให้เบิ่งครับ มีเนื้อมีผักนะครับกับเบอร์เกอร์ทั่วไปปกติทั่วไป นะครับผม แซ่บๆนำกัน เรื่องขยะนะครับเขาก็สิมีถุงมาให้อยู่ นะครับถุงบ่ใหญ่ดอกคือ คันมันเต็มแล้วเราก็มัดปากถุงแล้วก็ เอาไปไว้หน้าห้องนะครับมันสิมีโต๊ะวางให้อยู่ เอาไปไว้ก่อนเขาสิมาส่ง กับข้าวอะครับเดี๋ยวเขาสิมาเก็บไป เอาไปไว้ตอนเช้าตอนเที่ยงก็ได้หรือตอนแลงก็ได้แต่ว่าก็ก่อน คือเขาสิมาส่ง 5:30 เราก็5 โมงเราก็ไปวางไว้ก็ได้ก่อนเขามาส่งนะครับเนาะ อืม ครับผมก็ มื้อเช้าก็สำหรับเช้านี้ก็มีแค่นี้นะครับ เช้าวันที่3นะครับเขาจะให้ตรวจโควิดเองเนาะ ตรวจโควิดเองแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับส่งผลตรวจ แล้วก็ถ่ายรูปคู่ครับถือถ่ายแล้วก็ส่งไปนะครับ มีแค่นี้ ครับ เดี๋ยวเขาก็มีของมาให้สั่งนะบ่รู้ว่าแต่ละโรงแรมที่ไปกักตัวเขาสิเฮ็ดคือกันบ่แต่ว่าโรงแรมที่ผมมากักตัวเขาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอติดตามตอนเที่ยงครับผมไปครับ สวัสดีครับ ทักทายกันตอนเที่ยงนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับทุกคนครับทุกท่านครับ ร้านเก่าแหละครับ ข้าวเที่ยงร้านเก่าร้านเดิมกล่องแบบเก่านะครับ เป๊ะๆแต่ว่ากินมันก็ยังกินลาบนี่แหละ <laughs> ยังลาบไอ้ ลาบหมูนะครับไอ้ลาบสุกนะ กินคือนะกินคือโอ้ เหมือนเดิมครับโอโจ้ด้วย หมูนะครับมีหมูมีผัดเส้นวุ้นเส้นแล้วก็ผักลวกผัก นะครับ แต่เมนูง่ายๆคือเก่า บ่ต้องเว้าหลายครับ บ่มีเวียกอยู่แล้วมีแต่กินซื่อๆ ได้จัดไปครับผม มาเด้อ <laughs> ผู้ใดสิกักตัวผู้ใดมากักตัวก็เบิ่งเอาครับ มันส่ำนี้แหละชีวิตประจำวัน มันก็มีรสชาติอยู่เดะครับแต่ว่าผมชินแล้วผมเริ่มชินแล้วกันละมั้ง อิหยังน้อเขียวๆนี่ สาหร่ายหรือเปล่าบ่น่าแม่น ลวกผักกะหล่ำนี่มีทุกคาบครับ มียันกระทั่งเบอร์เกอร์ <laughs> มีทุกคาบอีหลี เมนูเขาเนี่ย อาหารครบหาอาหารครบห้าหมู่ มันเป็นหมูตุ๋นนะครับ มันเปื่อยๆ ผักมันมากก็ต้องกินนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วยระบายครับช่วยเป็นยาระบาย ผมเป็นคนนิสัยติดแบบฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะครับผมมันเป็นคนกินโดนเนี่ย กินไม่ได้ กินหลายๆมันไม่เบียก จบไปแล้วอีกหนึ่งคาบนะครับคาบเที่ยงแบบว่า คาบต่อไปก็ ข้าวแลงนะครับ ก็ มีอย่างหลายกับ ผมก็นั่งอยู่โต๊ะนี่ล่ะเบิดมื้อจะเฮ็ดอิหยังเนาะ กักตัวแล้วเขามากักตัวเนาะเขาก็บ่ให้เฮ็ดอิหยังอยู่ในห้อง มันก็สิน่าเบื่อแน่ล่ะครับแล้วก็อดเอานะครับ ผ่านไปแล้ว3มื้อ เหลืออีก19มื้อนะครับผมก็ เอารอชมตอนเย็นครับผมบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายอีกแล้วบ๊ายบายกันตลอดเลย ตอนเย็นเรามาแล้ว เมนูเก่าแล้วครับพี่น้อง น้ำซุปกล่องหนึ่ง ครับยางหัดมาคือเก่า มีหยังครับ ก็ จะเป็นได้กินอยู่ครับมื้อนี้ ก็ มีหมูนะครับหมูเป็นหมูแหละ หมูก็เอิ้นอิหยังเต้าเจี้ยวหรือเปล่านี่เต้าเจี้ยวละมั้งนะครับแล้วก็ ไข่เจียวหรือว่าบ่รู้ว่าไข่เจียวแนวใดรู้นี่ นะครับก็มีถั่วนำก็มีถั่ว2เม็ด <laughs> เมนูหยังก็บ่รู้นะครับ เอิ้นว่าหยังก็บ่รู้กันก็ มาครับกินข้าวแลงนำกัน ก็ว่าสิเฮ็ด ของการกักตัวว่าสิเฮ็ดคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ามันก็บ่มีหยังเฮ็ดนะ บ่มีหยังบ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยังให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็สิเพราะว่ามันถ่ายแต่แนวเก่าๆคนเบิ่งก็สิเบื่อนะครับก็สิโอ้อย่าเฮ็ดแต่แนวเก่าๆจั่งซี้ล่ะ ตื่นมาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับก๊อกๆแก๊กๆ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายตอน ออกไปนะครับออกจากของกักตัวนะครับเนาะนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะของการเฮ็ดของการกักตัวเพราะว่ามันบ่มีหยังสิถ่ายนะครับ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดหลังจากกักตัวแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็ประมาณ มื้อนี้เอามาส่งไวครับมื้อนี้กับข้าวมาส่งไวกว่าเก่า มา5 โมงมาฮอดแล้วปกติสิ5 โมงครึ่ง อันนี้5 โมง 25นะครับ ปกติมันสิมาส่งส่ำนี้แหละค่อยสินะแต่ว่านี่เขามาส่งแต่โดนแล้วผมเพิ่งย่างออกไปเอา มันเป็นไข่เจียวมันเป็นไข่เจียวตัวนี้ อิหยังบุนี่ เป็นหนึบๆ ครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะน่าจะเป็น คลิปสุดท้ายแล้วล่ะของการเฮ็ดกักตัวนะครับเพราะว่า เฮ็ดมา3คลิปคลิปนี้ที่3ผมสิพยายามถ่ายให้เบิ่งอะนะว่าแต่ละมื้อเฮ็ดอิหยังก็คือถ่ายตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับว่าซักผ้าจั่งใดตากผ้าจั่งใดนะครับแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ออกกำลังกายเวลาว่างๆเฮ็ดอิหยังนะครับ ก็ คันสิเฮ็ดซุมื้อมันก็สิ จำเจนะครับเพราะว่ามันก็ถ่ายแค่ในห้องนี้21มื้อนะครับคันสิเฮ็ด21คลิปมันก็สิมีแต่แนวเก่าๆนี่แหละมันก็สิน่าเบื่อนะครับก็ ฝาก นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยว หลังจากกักตัวนี้ว่าผมสิ เฮ็ดหยังให้สู่เบิ่งนะครับก็ผมว่าสิมีแผนเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างจากการเฮ็ดงานนะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย